กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนพี่น้องฝั่งไทยและฝั่งลาวพี่น้อง กับมื้อนี้สิมารีวิวสว่านอีกแล้วพี่น้องสว่านอีหยังพี่น้องมื้อนี้ก็ ก็มีสว่านไร้สาย ของซูโม่เด้อพี่น้อง บ่ได้รีวิวมาขายหรือว่าบ่ได้ อิหยังสักอย่างเด้อพี่น้องอย่าเข้าใจผิดว่าบ่าวแก้วมารีวิวแล้วบ่าวแก้วขาย บ่แม่นเด้อพี่น้องอันนี้ของทางร้าน คือบ่าวแก้วให้อยากมารีวิวให้พี่น้องให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนมารับรู้ ว่าสว่านแบบนี้ใช้การแบบใดมันเป็นรุ่นใดมันดีแบบใด แล้วก็มีจั่งใดแหน่ คุณสมบัติมันพี่น้อง อันนี้คือบ่าวแก้วมารีวิวซื่อๆเด้อพี่น้อง ก็บ่ได้ มาขายหรือว่ามาอิหยังสักอันนี้ขอบอกไว้ก่อนเด้อพี่น้อง จะพี่น้องอย่าไป เข้าใจผิดว่าบ่าวแก้วสิมาขายอันนี้บ่าวแก้วสิมารีวิวพี่น้องเนาะ ก็คือมาสิมารีวิวสว่านรุ่นนี้คือสว่านไร้สายพี่น้อง ซูโม่ยี่ห้อซูโม่ นี่ยี่ห้อซูโม่ เห็นบ่พี่น้อง ซูโม่ ขนาด สิบจุดแปด โวลต์ สิบจุดแปด โวลต์ขนาดแบตไว้พี่น้องความแห้ง นี่พี่น้องแบตจะเป็นจังซี่ ของซูโม่ เดี๋ยวเราสิมาหมุนลองเบิ่งมันหมุนบ่พี่น้อง มีไฟ ส่องเวลาเราเทสงานแบบมืดๆนะพี่น้อง เห็นบ่ ปรับระดับได้ นับแต่หนึ่ง ฮอดสิบเก้าพี่น้อง ปรับ อันนี้มันระบบฟรี คันเบอร์หนึ่ง นี่เบอร์หนึ่ง นี่เบอร์เบอร์ตรงเบอร์สิบสาม เบอร์ลูกศรลูกเอ่อลูกศรมันพี่น้องเบอร์สิบสามมันก็จะแห้ง มันจะบ่ฟรีเด้อพี่น้องคันแห้ง คัน เบอร์เบอร์ต่ำๆประมาณเบอร์สิบมันจะฟรีพี่น้องว่านี่ฟรี มันจะฟรีได้ รุ่นนี้ในกล่องมีหยังแหน่แถมพี่น้องเดี๋ยวเรามา ทำความรู้จักแล้วก็มีของแถมมีหยังแหน่พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแก้วสิมาแกะให้พี่น้อง รู้สึกว่ารอบแล้วบ่าวแก้วรีวิว สว่าน รุ่น พักทองพี่น้องยี่ห้อพักทอง ก็รุ่นนั้นมีแบตก้อนเดียวแต่ว่ารุ่นนี้ มี แบตน่าจะเป็นสองก้อนนะพี่น้องแบตสองก้อนแล้วก็มีแท่นชาร์จบ่คือกัน เดี๋ยวบ่าวแก้วสิมา กล่องมันว่ามีหยังแหน่พี่น้อง แถมแถม เอ่อรุ่นนี้มีรับประกันทางห้าง ของเฮาเด้อพี่น้อง ห้างของเฮาตั้งอยู่ไสพี่น้อง ก็คือจังหวัดปทุมธานีอำเภอ ลำลูกกาตำบลบึงกำพ้อยพี่น้องอยู่ตรงข้ามกับวัดประชุมราษฎร์ ถนนลำลูกกา อยู่คลองหกตรงข้ามกับวัดประชุมราษฎร์พี่น้องคืออันนี้รีวิวหรือว่า รีวิว เพื่อ ในห้างเฮาพี่น้องใครจะมาซื้อก็ติดต่อทางห้างได้ แล้วก็มาสอบถามว่ารุ่นนี้มีบ่นี่คืออันนี้บ่เกี่ยวกับเฮาเด้พี่น้องเฮามารีวิวซื่อๆพี่น้องเดี๋ยวเจ้านายสิว่าเอา อันนี้คันเจ้านาย กลับมาพบพบพ้อสิเบิ่งคลิปนี่ก็ บ่ได้มาขายมาหยัง ก็คืออันนี้ใบรับประกันหกเดือนนะพี่น้องรับประกันทางห้างเฮา มีแบตก้อนหนึ่งแถมให้ แล้วก็มีแท่นชาร์จ รุ่นนี้ แล้วก็มีแถม ดอกไขควงแบนแล้วก็แหลม นี่พี่น้องเห็นบ่ แบนและแหลมแล้วก็ดอกสว่านเจาะไม้ เจาะเด็กได้นิดหน่อยแต่ว่ามันเป็นระบบเนี่ยเป็นเจาะไม้เด้อพี่น้อง มีหลายเบอร์มีหนึ่งกับแปดเก้าสี่ ถึงขนาดสองหุ่นนี่พี่น้อง นี่มี บล็อกพร้อม ตัวนี้ก็น่าจะมีแถมหลายอย่างพี่น้อง ราคาอยู่ที่ทางห้างเฮาเลยพี่น้องทางห้างเฮานี่อยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คันว่าซื้อหน้าห้างหรือว่ามาติดต่อทางเฒ่าแก่เพิ่น เพิ่นมาเพิ่นจะน่าจะลดให้อยู่พี่น้อง นี่พี่น้องมันของแถมหลายอย่างเลยพี่น้องรุ่นนี้ใส่ น่าจะดีอยู่พี่น้องแห้ง ร้อย ประมาณ สิบจุดแปด วัตต์ วัตต์มันพี่น้อง สิบจุดแปด วัตต์ รุ่นนี้เจาะได้หยังแน่พี่น้องเจาะไม้เจาะปูนเอ้ยเจาะปูนบ่ได้พี่น้องขอโทษด้วยพี่น้องเจาะไม้เจาะเหล็ก เจาะเหล็กก็เป็นน่าจะเป็นเหล็กบางๆพี่น้องพวกงานไฟงานหยัง ขันงานเหล็กหนาๆ สามมิลสี่มิลหกมิลนี่ จะเจาะยากเนี่ยพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นระบบ <coughs> บ่แม่นรอบเร็วสูง มันเป็นระบบช้า แต่ว่ารุ่นนี้บ่าวแก้วเบิ่งไปเบิ่งมาก็ขายไป โดนๆเติบได้พี่น้อง ก็บ่มีปัญหา ขายได้ ขายได้เรื่อยๆพี่น้องราคานี้ก็ลูกค้าพอยอมรับได้อยู่พี่น้อง มันก็ ราคาถือว่าราคาถูก ถูกแต่ว่าใช้งานได้จริง กันบ่เคยมีปัญหารับประกัน ทางร้าน รับประกันส่งศูนย์ ส่งซ่อมทางบริษัทเขาได้พี่น้องหกเดือน ใส่ดีเด้อพี่น้องปองปลาย นี่บอกเดียว เป็นเป็นสองระบบพี่น้องเกียร์หนึ่งเกียร์สอง ทีแรกเกียร์หนึ่งอันนี้เกียร์สอง เกียร์สองมันจะแห้งกว่าเลยพี่น้อง ดูนี่ผมรู้สึกว่ามันจะแห้งกว่านะ มีแบตสองก้อนพี่น้องป้องปลาย แต่ว่าเห็นอยู่ไสก็ไปซื้อได้พี่น้องยี่ห้อซูโม่ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท มาซื้อได้พี่น้อง อันนี้บ่เกี่ยวบ่ได้มาจำหน่ายมายังเลยพี่น้องอันนี้บ่เกี่ยวกับ หรือว่าจำหน่ายยังพี่น้องเพราะว่าบ่แม่นสินค้าของเฮานี่พี่น้องเฮาอยากรีวิวอยากถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่ารุ่นนี้มันเป็นจั่งใดมาจั่งใด หรือว่าคุณสมบัติมันเป็นจั่งใดนะพี่น้องอันนี้บ่าวแก้วก็มีความรู้ หรือว่าอัดคลิปไว้แล้วบ่าวแก้วเว้าบ่ละเอียดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน บ่าวแก้วก็อาจจะว่าอธิบายบ่หมดดอกเวลาลูกค้ามาซื้อก็บ่าวแก้วอธิบายแบบ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ อธิบายไปแบบ พอตามที่เฮารู้เฮารู้จริงแล้วก็เฮามีประสบการณ์การขายมาโดนพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องมือเฮาที่มาขาย เฮียเพิ่นรับมานี่ก็ ลองผิดลองถูกเด้อพี่น้อง ยี่ห้อนี้ มาขายปึ๊บ มีปัญหาเฮาก็จะบ่มาพี่น้องเพราะว่ามีปัญหาปึ๊บเฮาก็ทำให้เสียลูกค้าลูกค้าเฮาก็จะบ่ นับถือหรือว่า ไม่มีคุณภาพกับ ทางร้านเฮาพี่น้องเฮาก็ต้องคัดเลือก ของที่ไว้วางใจ หรือว่าเอามาแล้วมันบ่มีปัญหาทดสอบเป็นหลายๆปีเอามาขายขายได้ถือว่าสุดยอดพี่น้องยี่ห้อนี้ก็ขายได้อยู่พี่น้อง จริงๆมันก็มีหลายยี่ห้อเด้อสว่าน ไร้สายแต่ว่าบ่าวแก้วมีเวลาเดี๋ยวบ่าวแก้วสิมา รีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกว่ายี่ห้อแต่ละยี่ห้อมันเป็นจั่งใดพี่น้องยี่ห้อนี้ถือว่าดีแล้วพี่น้อง มันมันมีสองระบบ เกียร์หนึ่งเกียร์สองก็คือแบบเกียร์หนึ่งมันก็จะบ่แห้งปานใดเกียร์สองก็แห้งกว่า มันมีซ้ายขวาพี่น้อง มีสัญญาณแบต เห็นบ่สัญญาณคือสัญญาณแบตโทรศัพท์นะจะจะมี แดง เหลือง เขียวเห็นบ่พี่น้องตัวนี้มีสัญ สัญลักษณ์ สัญญาณแบตพี่น้อง มีแม่เหล็กมีแม่เหล็กที่ใส่พวกนี้พี่น้องเดี๋ยวบ่าวแก้วให้เบิ่ง แม่เหล็ก ไว้ใส่ดูดพวกนี้ ใส่ดูดพวกนี้ไว้ข้างๆ เห็นบ่ มันดีสองข้าง เก็บไว้นี่เวลาสิใช้งานแบบชั่วคราวแบบขึ้นบนหลังคาอิหยังเนาะเราก็เหน็บไว้นี่ ได้นิดหน่อย เห็นบ่ไปข้างๆมีซ้ายมีขวา เดินหน้าถอยหลังพี่น้อง อ่ะพี่น้องป้องไปได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้องทุกผู้ทุกคน อันนี้บ่าวแก้วจะมารีวิวให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆแล้วพี่น้องอย่าคิดอย่างหลาย ก็มาสร้างสรรค์ หรือว่า ถ่ายคลิปอีกมุมหนึ่งบ่าวแก้วก็ยอดวิวที่แล้วก็ รีวิวสว่านฟักทองพี่น้อง บ่าวแก้วก็ได้ยอดวิวก็ อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็เกือบห้าร้อยวิวพี่น้อง ก็ดีใจแต่ย้านเพิ่นเว้านะพี่น้องก็ อันนี้บ่าวแก้วขอย้ำเลยบ่าวแก้วบ่ได้มาขายหรือว่าอิหยัง คือมารีวิวซอยเพิ่นเนาะพี่น้องผู้ใดมาซื้อ เอฟ ซี อยู่ ใกล้ๆอยู่แถวนี้ก็มาเบิ่งมาชมได้พี่น้องทางร้านเรามีหลายอย่างเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องทุกผู้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องบ่าวแก้วบ่าวลาวเด้อพี่น้อง สบายดีพี่น้องบ๊ายบาย